อาจจะมีความสำคัญความพิเศษอะไรกับเขาบางอย่าง ใช่ก็อย่าลืม Hi Hi สาวแว่น <laughs> ก็ใส่แว่นอยู่แล้วปกติ หัวหน้ามายืนข้างหลังแล้วแบ่งหัวหน้าดู LIVE เลย สวัสดีค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็น LIVE แบบว่า สอน <laughs> ภาษาค่ะ จะบอกว่าเป็นพนักงานดีเด่นมากนะคะ แบบเวลาว่างก็เรียนภาษา <laughs> โต๊ะสองยืมสมุดจดกลับบ้านหน่อยครับมีการยืมกันแล้วก็อย่าลืม ใครยืมของอะไรก็อย่าลืมคืนเพื่อนกันนะคะ เพราะครูตอนเด็กๆอ่ะครูเคยนะแบบครูจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างหวงของนิดนึง เพราะว่าเหมือนเราจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ ต้องแบบดูแลของทุกอย่างเป็นพิเศษมากแล้วเหมือนกับถ้าบางคนยืมไปอ่ะครูจะไม่ค่อยชอบให้ยืมเพราะว่าบางคนเขาจะแบบบางทีเขาก็ทำหายหรือเขาไม่คืนอะไรเงี้ยใช่แต่เราก็ต้องแบบมีน้ำใจให้เพื่อนยืมส่วนเพื่อนที่ยืมของเพื่อนไปก็อย่าลืม เราก็ต้องคืนเขาด้วยแล้วก็รักษาด้วยนะเพราะว่าไม่ใช่ของเราเป็นของเพื่อนใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า แบบเรายืมยางลบก้อนนี้ของเพื่อนอะบางทียางลบก้อนนี้อะอาจจะเป็นยางลบที่แบบแม่เขาซื้อให้วันเกิดอย่างเงี้ยอาจจะมีความสำคัญความพิเศษอะไรกับเขาบางอย่างใช่ก็อย่าลืม แบบว่านั่นแหละ ทุกคนจากที่เรียนไปเมื่อกี้ใครมีคำถามอะไรบ้าง คุณครูสอนภาษาอะไรครับภาษารักหรือเปล่าอุ๊ยจีบครูหนึ่ง <laughs> จีบครูไม่ได้นะจีบครูไม่ได้เคยฟังเพลงของ Vaundy ฟังแล้วค่ะจะบอกว่าฟังมาจากที่คณิงลงตอนนั้นใน story อะเพลงเพราะมากรู้สึกชอบแล้วก็ทักไปถามน้องว่าเพลงเพราะเพลงอะไร หลังจากนั้นดิฉันก็ฟังใช่ก็ถือว่าคณิงแบ่งปันเพลงดีๆมานะคะเพลงดีแล้วคนแนะนำไม่ดี คนแนะนำก็ดีอาดี 1 2 3 <laughs>
あのね。